絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วแต่ผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการติดตามก็ไปติดตามกันได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันนะสำหรับ TikTok GG วกวัทีวีเองนะครับผม เอ็มโอโลโอ้ยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีการยูทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 18 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดตู้วัน Valentine's Day นะครับผมก็เปิดประมาณ2 step เกลือแดกเลยนะครับผมเนาะที่จริงจะบอกว่าอยากได้มากเพราะว่าตอนนี้ทีมไฟผมแม่งโคตรขาดแคลนแบบ เชี่ยๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเปิด step ที่ 3 กันเลยนะครับผมซึ่งตอนแรกกะว่าจะเปิดใน live stream แต่ว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเก็บเพชรเลยละกันนะครับผมส่วนอย่าส่วนในการ live stream เดี๋ยวผมกะว่าจะมีอะไรแน่นอนจะเป็น live stream ฟาร์มเพชรไปเรื่อยเปิดแล้วก็นั่งอ่าน story ด้วยนะผมเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าผมจะไลฟ์ตอนไหนดีสำหรับวันเลสุดาที่แน่ประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะครับผมเนาะก็ตามที่ผมเกริ่นเมื่อกี้นี้คือเดี๋ยววันนี้นะครับผมทางเราก็จะมาทำการเปิดตู้วัน Valentine's Day part ต้องพูดว่า step ที่3นะครับผมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดประการใดก็ขออภัยด้วยละกันนะพอดีตอนนี้มันมืดแล้วก็สมองอาจจะ delay หน่อยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด step ที่3กันเลยละกันนะว่าเราจะได้อีกหรือไม่นะต้องบอกเลยนะครับว่า ทุกตู้ที่เราเปิดที่เป็น Limited Edition จะมีอยู่ตู้เดียวที่ผมเปิดประมาณ3 step คือตู้ไข่วะตู้ของซามูไรใช่ไหมซามูไร3 step ไม่ออกครับซึ่งไม่แน่ใจว่าตู้วาเลนไทน์เนี่ย3 step มันจะออกอีกไหมนะผมซึ่งในความจริงว่าในตู้เนี้ยผมอยากได้ ลิสเบธเว้ยเพราะว่าผมอวยนางเว้ยซึ่งผมมีวิธีหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่า มันจะช่วยได้ไหมคือ เปลี่ยนหน้าการ์ดตัวละครครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง โอเคมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยละกันนะครับมา ตัวละครลิสเบธอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ เราจะใช้ร่าง Variant Showdown นะครับ แล้วก็มาที่หน้าหลักนะครับผม แล้วก็กด touch screen 2ครั้ง ก่อนที่เราจะเปิดกันนะครับ
こっちでの運動量がリアルにも反映されたらいいのに。私、ゲーム中はずいぶん動き回ってると思うのにね。
ซึ่งท่านผู้ชมเชื่อปาลิสเบธคือ waifu อันดับที่4นะครับเพราะผมลองคำนวณเล่นๆดูนะลิสเบธคือ waifu อันดับที่3ไม่ก็สีแหละนะเพราะว่าผมเองนะเพราะว่านางผมสีชมพูแล้วก็น่ารักด้วยแล้วก็นกกับคีโตะก็เลยแบบอ่ะขอสานต่อแล้วกันเนาะ <laughs> อีกรอบหนึ่ง
性能と見た目、どちらを優先するかいつも悩んじゃうわ。
แล้วประเด็นคือ
本当は両方取りたいんだけどね。
ยิ่งเจอร่างจริงอ่ะผมยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยร่างจริงคือผมสีน้ำตาลใช่ไหมร่างเกมผมสีชมพูอ่ะโอเคหลังจากที่เราทับ skin เสร็จไป กาชาครับผมมาครับลิสเบธต้องมาแล้วนะ ลิสเบธต้องมาแล้วนะไม่ก็เอาอลิสก็ได้แต่อยากได้ลิสเบธมากที่สุดแล้ว
何が手に入るでしょうか。
<laughs> มา ลิสเบธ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 ไปรอบที่3
楽しみですね。
let's go ไปครับ คลิปนี้อาจจะไวหน่อย
もしかしていい波が来てない？
นะครับผมเนาะขออภัยด้วยละกันนะครับผม อันนี้คือยอมใช้เสียงลิสเบธนะ แบบใช้ตัวสื่อมนต์ <laughs> ต้องเรียกว่ามันคือสื่ออัญเชิญต้องเรียกว่าสื่ออัญเชิญดิ คือสมองแม่งแรมต่ำอะ <laughs> คือเรียกก่อนว่าถ้าเกิดแรมผมต่ำไม่ต้องแปลกใจคือปวดหัวกับ บอสเฟโก live stream ที่ผมเพิ่งรับประมาณ 5 โมงเย็นน่ะ แม่งปวดหัวชิบหายปวดหัวจนสมองกูเบลอ นะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้น ป้ายกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไร คือดาบ B4 บ้างนะฮัลโหล เฮ้ยวันเร็วโชดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเร็วโชดาวโอ้ เฮ้ยโอเค วันเร็วโชดาวขอบคุณมากครับไอ้เหี้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยมา สีทอง ไอ้เหี้ยสีฟ้าตัวเดียว คือถ้าสีทองการันตีได้แล้วนะครับว่า2ตัวได้แน่ อย่าไปรู้ที่ damage อะไรนะครับว่าเราจะได้อะไร แต่มาครับผม 100,000ทุกคนจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าการที่เราจะ fake out ได้นะครับ damage ต้อง standby ที่100,000นะ ถ้าเกิดว่า damage standby ที่100,000คุณรู้เลยว่านั่นแหละครับคือ การันตี SSR แน่นอน1ตัว มา อยากได้2 ล้านนะ ขอ2 ล้านได้เปล่า ฮะ2 ล้านได้เปล่าฮะ damage อะ มาครับ โดดา ป้อม โอ้แสนโอเค1.4 ล้านโอเคโอเค อ่ะอย่างน้อยก็ออกมาตัวหนึ่งแต่ปัญหาคือมันจะออก ability หรือเปล่ากูกลัวเนี่ย กูกลัวมันจะออกคำว่า ability เนี่ย มา สาธุขอตัวละครเถอะเฮ้ย ability ใหม่เหรอเฮ้ยใบเก่าดิ ขอตัวละครนะฮัลโหลนะขอตัวละครนะอย่า ability ขอร้องกูกลัว เฮ้ยลิเบตมาต้องลิเบตต้องมาแล้วลิเบตต้องมาแล้วมาขนาดนี้
No, God! No, God, please, no! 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 No!
ไอ้เหี้ย ability โอ้โหได้ ability ยีจีโอโห จะบอกว่าเกลือดีไหมอะมันไม่ได้เกลือแต่มันออก ability อ่ะ เดี๋ยวนะกูใช้สื่ออัญเชิญเป็น ลิฟเบตนะแต่ได้ ability กูควรดีใจหรือเศร้าดี ในรู้แต่ขอดูความสามารถดิ แด่เธอที่รัก cool time switch นะครับลด 5% แล้วก็เมื่อศัตรูติดฐานะหลับปริมาณการปลุกพลังประเด็นคือผมไม่มีตัวละคร ให้การ์ดใบนี้ครับ แล้วกูจะทำให้แล้วกูจะทำยังไงให้มันติดหลับ คือดีใจเว้ยแต่มันได้ ability คืออะไรวะคือแบบ พูดไม่ขาดคำเลยไอ้บ้าเอ้ย เซ็งอ่ะโอเคเอาเป็นว่ายังดีที่ถือว่าดวงดีแล้วกันคือผมบอกก่อนนะครับปัจจุบันคำว่า ability แม่งไม่มีความหมายนะเอาจริงๆแม่งคือ ไรค่า <laughs> พูดตรงนี้ดีกว่า ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ใบนี้มาก็ใส่กับยีโจก็ได้นะ ไอ้อย่างน้อยมันก็ลดความสามารถคุณทำ skill 5% อยากได้ลิสเบิร์ดอ่ะโอ้ยอยากได้ลิสเบิร์ดเลยเย้ย อ่ะโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็ สำหรับตู้ Valentine is Day นะครับผมก็ได้ ability เจ้า อีโจคงมา เอาเป็นว่าไม่ได้อะไรก็ใช้ ลิสเบธชุด Variant Showdown ไปก่อนละกันเนาะ ไปใช้นางไปก่อนละกัน
見た目、どちらを優先するかいつも悩んじゃうな。
แม่งอยากได้วะ
本当は両方見たいんだけどね。
<laughs> ต้องไปหวังตัวละครธรรมดาแล้วแหละโอเคตอนนั้นก็ไปละขอบคุณมากนะครับผมก็หลักๆตามนี้เลยครับผมเนาะโอเคก็ถือว่า โอเคยังดีที่ออก SSR ก็ถือว่าโอเคละโอเคไปละบ๊ายบาย see you ผมบายครับ
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性猫性聞きたくなよ。